เราจะเน้นให้เด็กเยาวชนที่พิการมีความสามารถ
ครับ ครับ
ในการผลิตสื่อเป็นยูทูบเบอร์เราต้องการให้เขาเป็นมืออาชีพ
น้องพลอยเป็นอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมครับอาจจะ
อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม ตอนนี้เปิดช่องนะคะ แล้วก็อยากจะเอาคลิปที่เราเล่นเกมกับเพื่อนๆนะให้ทุกคนดู
คนภายนอกก็อาจจะเห็นว่าหนูเป็นแค่แขนแต่จริงๆคือหนูใส่ขาเทียมด้วยข้างหนึ่ง
หนูกำลังจะบอกทุกคนว่า คนเราเกิดมาจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรามีกำลังใจเราทำสิ่งต่างๆได้ ท่านผู้ชมครับ Life Hacks ในวันนี้เรื่องราวน่าสนใจมากที่บอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าหนึ่งในความใฝ่ฝันของเยาวชนไทยยุคใหม่ยุคดิจิตอลเนี่ยยุคสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะเวลาถามว่าโตขึ้นหนูอยากทำอาชีพอะไรหนึ่งในคำตอบยอดนิยมก็คือการทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้จึงมีโครงการดีๆที่ชื่อว่า Less is More เป็นโครงการที่อยากจะปั้นให้เด็กๆเป็นผู้พัฒนาสร้างสื่อออนไลน์ที่มีคุณภาพนะครับและที่มากไปกว่านั้นก็คือเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนผู้พิการเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับเราจะคุยกับรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร้อยโทดร.ธนกฤษเอกโยคยะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โครงการนี้มีมานานหรือยังครับหรือเพิ่งปิดโครงการเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลย
ครับก็ต้องบอกว่าเพิ่งปิดโครงการแต่ว่าเป็นการดำเนินการครั้งที่4แล้วเราดำเนินการมาแล้วนะครับ4ปีนะครับครั้งนี้เป็นธีมที่เราจะเน้นให้เด็กเยาวชนที่พิการเนี่ยมีความสามารถ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ในการผลิตสื่อนะครับเป็นยูทูบเบอร์เป็นผู้ผลิตสื่อมืออาชีพ
วันหนึ่งก็อาจจะเป็นมืออาชีพด้านนี้เลย
ครับ เราต้องการให้เขาเป็นมืออาชีพนะครับจึงมีโครงการนี้ขึ้นมาครับ
โอเค โครงการทำยังไงบ้างครับ
โครงการนี้เนี่ยเราจะเปิดโอกาสนะครับให้เด็กและเยาวชนที่ มีความพิการด้านต่างๆนะครับสมัครกันเข้ามาเรามีคณะกรรมการ คัดเลือกอย่างดีนะครับ
คือการที่ต้องมีการกรองเนี่ยเพื่อที่จะหาว่า อยากให้เขาเกิดไปเป็นตัวจริงเลย
ใช่ถูกต้องครับ
ดำรงชีพได้จริงจากงานแบบนี้เลย
ถูกต้อง ใช่ครับเราเลือกคนที่มีความสามารถ
คือเลือกมีศักยภาพแล้ว
มีพื้นฐานมาแล้วมีศักยภาพเราเพิ่มต่อยอดเข้าไปครับเราจะมีวิทยากรนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราเพิ่ม ฮะ
ที่เป็นเรียกว่ามืออาชีพนะฮะ
ฮะ
มาช่วยอบรมไม่ว่าจะเป็นอย่างน้องฝ้ายบุญธิดาชินวงศ์นะครับเป็น beauty blogger
ใช่ใช่น้องที่เป็นบล็อกเกอร์ที่ใช้เท้าแต่งหน้าอะไร
ใช้เท้าแต่งหน้าครับก็จะมาบรรยายเรื่องแรงบันดาลใจนะครับเป็นการงัดเอาพลังบวกเนี่ยในตัวแต่ละคนเนี่ยออกมานะครับเราจะมีคุณหมูเชียนบนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับซึ่ง
เฟรนโซนเมไหนไฟแรงเฟอร์
ถูกต้องครับก็มาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ว่าจะสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ดึงดูดแบบมืออาชีพเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีน้องเปาครับเปาวลีพรพิมลครับ
ครับ
ที่เป็นนักร้องนักแสดงซึ่งทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงขั้นพื้นฐานว่าการแสดงอารมณ์ต้องทำอย่างไรการพูดหน้ากล้องนะครับเวลาที่เราออกมาเป็นพิธีกรหรือว่าจะเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ถึงจะเรียกว่ามีความเป็นมืออาชีพสายตรงสายตาสีหน้าท่าทางต่างๆครับ
อืม อืม
ครับนอกจากนั้นก็จะมีคุณบอยจากเพจท่องเที่ยวสะดุดตานะครับ
ฮะ
ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ในการถ่ายทำการบันทึกเสียงตัดต่อทำยังไงบ้าง
โอ้นี่สำคัญ สำคัญ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วเนี่ยออกมาเอ๊ะดูแล้วมันไม่มีอารมณ์ดึงดูดเร้าใจเลย
อืม
มันอาจจะต้องใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์เข้าไปมีการตัดต่อภาพดึงเอาซีนนั้นเอา
อืม
footage นี้เสริมเข้ามาทำให้ตัวคลิปน่าสนใจครับ
ครับ ซึ่งไอ้ของพวกนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ต้องรู้จักอุปกรณ์
ต้องใช้อุปกรณ์ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนครับถึงจะทำได้ดีครับ
อ่า ฮะ
ก็สุดท้ายครับก็มีคุณพิชิตสุขไผ่ตานะครับซึ่งเป็น CEO เพจอีจัน
อ่า
อันนี้ทุกท่านคงรู้จักโด่งดังทั้งประเทศนะครับ
ครับ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการเล่าเรื่อง เรื่องเดียวกันแต่ถ้าเล่าด้วยคนต่างกันเนี่ยโอ้โหความเร้าใจต่างกัน
อ่าใช่ คืออีจันเขาสามารถทำให้เรื่องมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นในการเล่า
ถูกต้อง ครับ ครับ
ชัดเจนมากอันนี้
ครับ
อ่า5คนกับ5การบรรยายใช้เวลาเยอะไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับการที่เราให้วิทยากรแต่ละคนมาบรรยายเนี่ยเราก็จะมีช่วงเวลาให้อาจจะเป็นคนละ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาดูก่อนว่าคอนเทนต์ที่จะให้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนเหมาะสมกับผู้รับฟังมากน้อยแค่ไหนด้วย
อืม อืม
นะครับบางอย่างเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาเยอะนิดนึง
อืม
อาจจะต้องมีการให้ลองทำจริงด้วยสักนิดหนึ่งประกอบ
หลังจากอบรมเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
น้องเขาเนี่ยก็จะต้องมาลงมือทำของจริงนะครับแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ของเขาต่อไปอีกนะครับว่าไอ้คลิปของเขาที่นำเสนอเข้ามาเนี่ยจะมีการพัฒนาใช่ครับ
อืม ตั้งแต่รอบแรก เขาก็เสนองานบางส่วนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับก็จะต้องมาเพิ่มศักยภาพของตัวคอนเทนต์ให้ดูว่าพอผ่านการอบรมมาแล้วเนี่ยน้องเขาสามารถสร้างอะไรต่อยอดเข้าไปได้อีก แล้วงานเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางกองทุนนะฮะเป็น plan อยู่ใน pipeline ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือจะเอาผลงานดีๆหลายๆอย่างเนี่ยเอามาขยายผลต่อยอดเอามา commercialization
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาไป license
อืม
ให้กับช่อง channel ต่างๆที่สนใจ
อืม
หรือจะเอาไปดัดแปลงนะครับสมมุติว่าเขาทำคลิปออกมาดี
อืม
แล้วก็มีการใช้แอนิเมชันช่วยเข้าไป
เราสนับสนุนทุนรอนในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยไหม
เรามีความตั้งใจที่จะสนับสนุนทุนอยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการสนับสนุนทุนเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบอาจจะทั้ง
ครับ
in kind in cash
อืม
นะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีประชาชนที่เขาอยากให้กำลังใจเด็กเหล่านี้
อยากร่วมอุปถัมภ์
นะครับเขาอยากจะเห็นเด็กที่มีความสามารถถึงแม้ว่าจะร่างกายพิการแต่มีความตั้งใจเขาก็สนับสนุนได้ครับ
อืม อืม เพราะว่าเมื่อกี้อย่างคุณธนกฤตเล่าตัวอย่างว่าแอนิเมชันเงี้ยผมก็นึกภาพว่ามันคงต้องมีทั้งอุปกรณ์และทุนรอนน่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไอ้วินาทีหนึ่ง24 25 เฟรมมันต้องใช้ตังค์แน่ๆแล้วกว่าจะทำแต่ละวิ
ใช่ครับ ครับแล้วก็เรียงคะแนนกันเลยใครได้คะแนนสูงสุดก็เรียงกันมา1 2 3นะครับแล้วก็มีรางวัลชมเชย2ก็รวมเป็น5ครับ ครับผม
ห้าคนนี้จะได้อะไรยังไงได้ทำอะไร
ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนต่อไปครับตอนนี้เราได้น้องๆมาแล้วที่5ลำดับเนี่ยนะครับเราได้มาเรียบร้อย
เอางี้เดี๋ยวเราคุยกับน้องๆเลย
ครับ ได้ครับ
โอเคก่อนที่เราจะคุยกับน้องคุณธนกฤษทวนอีกครั้งหนึ่งครับกระบวนการที่จะได้มาซึ่งน้องทั้ง5คน
ตอนแรกเนี่ยเราเปิดรับสมัครก็มีผู้สมัครเข้ามา102คนจากทั่วประเทศนะครับเราก็มาดูคุณสมบัติผ่านไหมไม่ผ่านนะครับเราก็ได้มา42คน
ครับ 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 ครับ
จาก42คนเนี่ยเราให้เขาส่งคลิปตัวอย่างงานของเขาที่เขาทำมาดูเราคัดมา15คน
ครับ
ที่เราดูแล้วมีพื้นฐานมีศักยภาพ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราอบรมให้เขาก่อนนะครับเราจัดวิทยากรอบรม
โดย วิทยากร 5ท่านที่ได้กล่าวไปแล้ว
5 ท่านที่อธิบายไปแล้วนะครับ
ครับ
มาอบรมให้ความรู้วิธีการทำคลิปใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็เราสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้คนละ 3,000 บาท
ครับ
ในการไปจัดทำคลิปมา
อืม
เราจะมีกรรมการ3ท่าน ตัดสินคัดเลือกมา
อืม
5 คน 5 ผลงาน เสร็จแล้วเราก็จะให้นักศึกษาคณะนิเทศของศรีปทุม
ฮะ
300 คน
ครับ
โหวตกันว่าผลงานใครดีที่สุด
ก็คือ300ท่านจะโหวตให้เกิดที่1ที่2ที่ 3แล้วก็ชมเชย 2
ที่และ ชมเชย2ท่านครับก็เป็น5คนที่จะได้รับทุนการศึกษาจากทางกองทุนครับ
โอเคเริ่มจากท่านแรกเลยครับ
ครับเริ่มจากครับน้องพลอยครับ
เกิดน้องพลอยนะครับสวัสดีครับน้องพลอยครับ
ขอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอยเป็นอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมครับ
ค่ะอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมค่ะ
อาจจะ กล้ามเนื้อเสื่อมก็อาจจะยกมือลำบาก นะครับ
อย่างน้องพลอยนะครับ ได้รับการโหวต ให้ได้รับรางวัลชนะเลิศมาเป็นอันดับหนึ่งเลยมีความสามารถด้านการ cast เกม คำว่า cast เกมเนี่ยหลายๆท่านถ้าอยู่ในวงการเกมเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่ถ้าวัยอย่างพี่ดูกับผมเนี่ยต้องเรียกว่ารีวิว เพราะ cast เกมเนี่ยเราจะนึกถึงพวก cast หน้ากล้องแต่การ cast เกมเนี่ยมันเหมือนกับว่า
หมายถึงว่าเล่นเกมให้เขามาดูเราเล่นเกมใช่ไหมจ๊ะ
แล้วจะบอก trick ต่างๆครับถ้าอย่างรุ่นผมรุ่นพี่ดูเนี่ยเราก็จะเล่นเกม
บอกทริคในการเล่น
Star Wars เอ้ยมันจะมี trick ยังไงที่จะผ่านด่านแต่ละด่าน ใช้อุปกรณ์อะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับแบบนี้น้องลองยกตัวอย่างสักเกมได้ไหมครับที่น้อง cast มา
อย่างเช่นเกม Valorant ค่ะเป็นเกมแนว
ครับ
FPS ที่เป็นยิงปืนค่ะ
ครับ พอน้องรีวิวน้อง cast ปุ๊บเนี่ยน้องบอกอะไรให้กับคนดูบ้างครับ
ก็จะถ่ายทอดการที่เราเล่นเป็นทีมกับเพื่อนๆค่ะการสื่อสาร
ครับ
ค่ะแล้วก็ประสบการณ์ที่ เราเล่นยังไงเป็นยังไงบ้างตัวละครนี้เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคพื้นฐานคือเกมเมอร์
ครับบอกจุดเด่น จนต่อไปคือน้องแนนนะครับน้องแนนแคนดู
คนต่อไปน้องแนน น้องแนนแคนดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องแนนทำคลิปอะไรครับอยากให้เล่านิดหนึ่ง
ใช่ ทำ ท่องเที่ยวค่ะ ไปดำน้ำแล้วก็ไปพายเรือค่ะ
โอ้เก่งมาก
ที่หลีเป๊ะค่ะ ใช่
ไปคนเดียว
ดำน้ำด้วยอุปกรณ์ไหมหรือดำตัวเปล่า
snorkel ค่ะ
ด้วย snorkeling นะครับ
ใช่
snorkel
น้องแนนเนี่ยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจไม่เฉพาะแต่น้องๆที่เป็นคนพิการด้วยกันนะครับแต่คนทั่วๆไป หมดหวังหมดกำลังใจพอมาดูคลิปน้องแนนแล้วเกิดกำลังใจ
อ๋อโอเค
คนภายนอกก็อาจจะเห็นว่าหนูเป็นแค่แขน แต่จริงๆ คือหนูใส่ขาเทียมด้วยข้างหนึ่งค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคเป็นมากกว่าที่เราเห็นอีก
ใช่ ส่วนใหญ่คนที่รู้จักหนูหรือคนที่ดูหนูไม่ได้มองว่าหนูพิการค่ะมันก็เลยเป็น
ค่ะ
inspire ว่าแบบเฮ้ยเราก็คนคนหนึ่งที่สามารถทำทุกอย่างได้ถ้าเราเชื่อมั่น
หนูกำลังจะบอกทุกคนว่า คนเราเกิดมาจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรามีกำลังใจเราทำสิ่งต่างๆได้
ใช่
ครับ
ต่อไปน้องโชค
ครับน้องโชคสมประสงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชค
ครับ น้องโชคเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับน้องนั่งวีลแชร์นะครับแต่น้องมีความสามารถพิเศษครับ
โชคเล่าให้ฟังสิครับเล่นอะไรครับ
ฮอกกี้น้ำแข็งครับ ฮอกกี้น้ำแข็งครับ
ฮอกกี้น้ำแข็งด้วย
น้ำแข็งด้วย
ครับ
ฮอกกี้ที่จะมีไม้แล้วก็มีลูกพักกลมๆตีไป
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราวีลแชร์มันวิ่งบนน้ำแข็งได้เหรอ
ไม่ใช่วีลแชร์ครับมันจะเป็นใบมีดครับ
อ๋อเป็น blade 2 อัน
ครับผม
วิ่งบนน้ำแข็ง
ครับ
เป็นทีม
เป็นทีมครับ
ตีเข้าโกเหมือนฟุตบอล
ครับ ครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมมากถึงทีมชาติไหมน้อง
ครับผมทีมชาติไทยครับ
โอ้ทีมชาติด้วย
สุดยอดนะครับคลิปที่น้องทำเป็นคลิปยังไงครับ
ไปเยี่ยมบ้านกัปตันทีมครับก็ นั่งรถไฟไป
บ้านเขาอยู่ไหนครับ
ครับผม อยู่หัวหินครับตอนแรกไปบางซื่อแล้วทีนี้เขาบอกว่ารถไฟมันเข้ามาไม่ได้เพราะสะพานชำรุดครับ
แล้วคุณไปคนเดียว
ไปกับพี่คนหนึ่งครับ
เพื่อนั่งรถไฟไปหัวหิน
เป็นนายก ครับผม
แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
ครับ
ดูเดือดไหม
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
เช่น
มัน ดีเลย์นานเกินครับ แล้วก็สถานีรถไฟมัน ห้องน้ำคนพิการมันเข้าไม่ได้ครับ
โอ้โหคุณไปกี่โมง
ครับ
ไป ถึงสถานีบ่ายโมงกว่า ได้
ได้ขึ้นรถออกกี่โมง
รถออก5 โมงครับ5 โมงครึ่ง
เอาเวลาออกปกติมันกี่โมง
มันในนั้นมันบ่ายโมงกว่า บ่ายโมงครึ่งประมาณ
รถไฟดีเลย์
ครับ
โอ้4 ชั่วโมงโอ้โห ถึงหัวหินกี่โมงครับ
ถึงหัวหินเที่ยงคืนครับ
ก็ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ผ่านความยากลำบากได้ด้วยกำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะครับต่อไปน้องแอล
ครับ น้องแอลธนัญชกรครับ
ค่ะ
น้องแอลเนี่ยพิการทางสายตานะครับแต่ว่าน้องแอลเนี่ยก็เป็นคนที่เรียนจบมาทางสายครูนะครับก็เป็นครูฝึกสอนด้วยนะครับตอนนี้ก็ฝึกสอนเสร็จแล้วนะครับกำลังจะมาเป็นครูตัวจริงแล้วก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตครูฝึกสอนอยากให้น้องแอลช่วยขยายให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ โอเคก็คือแอลได้มีโอกาสเนาะไปสอนที่โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนที่เป็นเด็กปกติเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนอยากเหมือนรีวิวชีวิตว่าโอเคถ้าสมมติว่า
หนูสอนวิชาอะไรครับ
วิชาสังคมศึกษาค่ะ
สังคม
ค่ะว่าสมมติว่าถ้าสมมติครูตาบอดเนี่ยจะไปสอนนักเรียนปกติอะค่ะเขาจะต้องเหมือนแบบมีวิธีการเตรียมตัวยังไงเตรียมสื่อการสอนยังไงมีการจัดการวางแผนยังไงเพื่อให้นักเรียนของเราอะค่ะได้แบบมีความรู้เนอะแล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเรียนกับเราค่ะ
เดี๋ยวนะผมกำลังสงสัยน้องแอลสามารถทำสื่อโดยที่ตัวเองไม่เห็นสื่อนั้น
โชคดีที่แบบเรามีโปรแกรมอ่านจอภาพเนาะคือคนตาบอดเนี่ยสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้แต่ว่าในบางส่วนอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องให้คนตาดีช่วยในการแบบจัดการให้นิดนึงอย่างการปรับให้แบบเหมือนสไลด์อย่างเงี้ยมันไม่ทับตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนตาดีช่วยด้วย
อ๋อ คือผมคิดไม่ออกจินตนาการไม่ออกเลยว่ามองไม่เห็นแต่ทำได้
ใช่ครับ
แล้วเธอก็ทำได้จริง
ครับ
โอเคยอดเยี่ยมครับคนสุดท้ายน้องไบรท์
ครับน้องไบร์ทวิรุธครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องไบร์ทก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิการทางสายตาบางส่วนนะครับ
สายตาเลือนลางครับผม
เลือนลางนะครับเลือนลางครับ
เลือนลางเหรอครับน้องไบรท์เห็นผมไหม
เห็นมือไหวๆครับ
เห็นมือไหวๆโอเคนี่คือเลือนลางจริงๆโอเค
ครับ ครับผมน้องไบร์ททำคลิป เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับผม
ครับ
ชื่อว่า Bright Side พิการแล้วไงครับเราก็เป็นคนสายตาเลือนรางคนหนึ่งที่ก็อยากท่องเที่ยว
อืม
อยากใช้ชีวิตอยากเล่นกีฬาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในคลิปที่ผมทำอันเนี้ยก็คือผมจังหวะพอดีว่าได้ไปเที่ยวที่นครศรีธรรมราช
อืม
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเรายังไม่เคยขึ้นภูเขาขึ้นน้ำตกเลยด้วยตัวของเราเอง ก็เลยไปขึ้นมาแล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านี้ทำเป็นคลิปว่าสายตาเลือนรางก็ไปได้นะเราอยากเที่ยวเราก็เที่ยวได้เหมือนคนอื่น
โอ้ อืมครับ
แล้วน้องปีนด้วยตัวเองเลยเหรอครับ
มีเจ้าหน้าที่อุทยานก็นำทางขึ้นไปครับก็จับศอกแล้วก็ใช้ไม้เท้าเท่าที่มันจะเอื้ออำนวยนะครับก็มีลื่นบ้างมีสะดุดมีไถลบ้างก็สนุกดีใช่
คือบางอันเป็นห่วงไงเพราะว่าต่อให้คนไม่พิการก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เพราะว่าบางอย่างต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลจะปลอดภัยกว่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่นี่ก็ถือว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งในการออกไปผจญโลกไป เผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างเผชิญกับปัญหาผมว่าทั้ง5คนเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนมากเลยแต่ละท่านได้รางวัลอะไรยังไงบ้างครับคุณธนกฤษ
ครับอย่างน้องพลอยเนี่ยนะครับที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับก็จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท
น้องพลอยอยากจะทำอะไรหลังจากนี้ต่อไปคะ
ครับ
ตอนนี้เปิดช่องนะคะ แล้วก็อยากจะเอาคลิปที่เราเล่นเกมกับเพื่อนๆนะคะมาใส่แล้วก็ให้ทุกคนดูว่า
ชื่อช่องอะไร
พี่พลอยค่ะ
พี่
PEPOEI ค่ะ
อ๋อพี่พลอย โอเคหาดูได้แล้วใช่ไหม
พี่พลอยครับ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าไปดูเข้าไปเขาเรียกอะไรนะไป Subscribe ไปสนับสนุนไป ใช่ไหมไปแชร์ไปอะไรเงี้ย
อย่างน้องแนนนะฮะขออนุญาต
น้องแนนที่สองใช่ไหมคะ
ครับ ครับน้องแนนก็จะได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาทนะครับ อย่างน้องแนนเนี่ยเดิมทีเนี่ยน้องแนนก็ทำพวก TikTok อยู่แล้วนะครับมี follower 200,000 กว่าคน
ชื่อใน TikTok ว่า
แนนทิพวรรณค่ะ
แนนทิพวรรณไป search
เป็นชื่อเลยใช่
ครับ แนนทิพวรรณนะครับคือน้องแนนเนี่ย
โอเค อยากจะทำอะไรต่อครับแนน
เบื้องต้นก็จะทำ TikTok ด้วยแล้วก็ขยายไปที่ YouTube ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า TikTok อาจจะมีฐานคนดูอยู่แล้ว แต่ว่า YouTube ก็จะเป็น คลิปที่ยาวขึ้น
เนื้อหามันได้มากกว่า
ใช่ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ก็จะทำสื่อให้ทุกคนรู้ว่าแบบจริงๆ คนพิการร่างกายก็ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ
ใช้ชื่ออะไร YouTube ว่า
แนนแคนดูค่ะ
แนนแคนดูนะครับไป search หาเอา
ค่ะ
ต่อไปที่3ใครครับ
ครับน้องโชคครับได้รับทุนการศึกษา
น้องโชค
10,000 บาทครับ
ครับน้องโชคจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ครับ
ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนในทีม
ชื่อช่องว่า
ไอซ์แลดครับ
เป็นช่องกีฬาฮอกกี้ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
ครับผม กีฬาฮอกกี้คนพิการไทยครับ
จะได้รู้จักเยอะๆ
ใช่ครับ
โอเคดีมากครับต่อไปน้องแอล
ครับน้องแอลกับน้องไบรท์นะครับทั้งสองท่านเนี่ยจะได้รับรางวัลชมเชยนะครับเป็นทุนการศึกษา 5,000 บาททั้งคู่นะครับ
น้องแอลคงจะเป็นคุณครูแน่ๆแล้วล่ะ แล้วน้องแอลจะทำอะไรเกี่ยวกับสื่อในโซเชียลต่อคะ
ค่ะก็อาจจะทำเกี่ยวกับชีวิตของการเป็นครูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังจะไม่ทิ้งเรื่องของการศึกษาค่ะก็อาจจะมีการนำเสนอการศึกษาเกี่ยวกับของคนพิการอย่างเงี้ยค่ะว่าคนพิการแบบมีวิธีการเรียนรู้ยังไงแล้วก็อาจจะเหมือนไปสัมภาษณ์คนพิการที่แบบมีความน่าสนใจเนาะในเรื่องของวิธีการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคยอดเยี่ยมน้องไบรท์ล่ะครับจะ
ครับ ครับ
ครับ
ทำอะไรต่อครับ
ทุกคนมีความท้าทายในแบบของตัวเองก็อยากจะเผยแพร่ในมุมนี้ต่อไปในผ่านมุมมองของคนสายตาเลือนลางแบบผมก็อยากจะทำช่องนี้ต่อไปนะครับ
อืม ช่องชื่อว่า Bright Side เลยนะ
Bright Side แล้วก็พิการแล้วไงด้วยครับภาษาไทย
อ๋อพิการแล้วไงด้วยโอเค
พิการแล้วไง
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณธนกฤตเรามีแพลตฟอร์มของเราที่เป็นช่องทางให้ได้ดูงานของน้องที่เขาทำนำเสนอด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับเราก็มีทางเว็บไซต์ก็ thaimediafund นะครับ
ฮะ
.or.th นะครับแล้วก็มี
ฮะ
Facebook นะครับของทางกองทุนเหมือนกันครับ ครับ
เข้าไปติดตามชมกันด้วยแล้วก็ฝาก
ติดตามได้ครับ
ช่องทางต่างๆของน้องทั้ง5คน
ครับ
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านกรุณาเข้าไปชมดูแล้วผมเชื่อว่าท่านจะชอบ
ครับเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆจะสามารถสร้างสื่อดีๆออกสู่สังคมได้เยอะเลยนะครับ
ครับสุดท้ายครับเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการสื่อเพื่อความดีงามและสร้างสรรค์ของบ้านเราอย่างไงบ้างครับ
อ๋อแน่นอนครับคือเป็นวัตถุประสงค์หลักของกองทุนอยู่แล้วที่จะสร้างสรรค์สื่อที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างคลิปที่น้องๆทำออกมาเนี่ยนะครับนอกจากเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
ให้ทั้งกับคนพิการแล้วก็คนที่ไม่พิการแต่ว่าหมดหวังท้อแท้นะฮะดูคลิปเหล่านี้แล้วจะเกิดกำลังใจนะครับและผมเชื่อนะครับว่าพอเราเห็นน้องๆเนี่ยที่มีความสามารถนะครับแล้วก็นำเสนอเรื่องราวดีๆเนี่ยคนดูเนี่ยเราก็จะได้รับการกล่อมเกลาจิตใจให้อ่อนโยนบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
มุทะลุดุดันแต่พอมาเห็นแบบนี้เขาค่อยๆเปลี่ยนนิสัยปรับมุมมองเปลี่ยนทัศนคติครับ
ครับ
เพราะว่าเขาเห็นในโลกอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งน้องๆเหล่านี้เป็นตัวแทนที่ดีเลยครับที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆออกสู่สังคมครับพี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณธนกิจขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับเราจะคอยติดตามผลงานของน้องต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ